โรงเรียนวัดลังสีสุทาวาสนะครับหมู่ที่สองถนนศรีราชาหนองคอกบ้านไร่กล้วยตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับบรรยากาศการเปิดเรียนวันแรกนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างคึกคักเหล่าบรรดาผู้ปกครองนับก็ต่างมาส่งบุตรหลานนะครับเพื่อมาเรียนหนังสือเป็นวันแรกโดยมีการตั้งจุดคัดกรองนะครับก่อนที่นักเรียนนั้นจะเดินเข้าห้องเรียนจะต้องผ่านการตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด
ต่อกันที่โรงเรียนอนุบาลชลบุรีตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะจะเห็นว่าผู้ปกครองเนี่ยได้พานักเรียนพาลูกหลานมาเรียนหนังสือกันในวันแรกนะคะหลังจากที่มีการเปิดแล้วค่ะมีทั้งรถจักรยานยนต์รถเก๋งรถกระบะค่ะโดยมีกระเป๋าใบใหญ่บ้างเล็กบ้างซึ่งทางโรงเรียนอนุบาลชลบุรีก็มีการคัดกรองก่อนเข้าเรียนนะคะทั้งการวัดอุณหภูมิการฉีดแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคส่วนทางด้านพื้นก็จะมีถาดรองรับใส่น้ำยาไว้เพื่อให้เด็กนะคะได้เอาเท้าเดินย่ำก่อนที่จะผ่านจุดคัดกรองค่ะซึ่งจากการสังเกตดูเด็กๆในแต่ละคนนะคะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะไม่มีใครร้องไห้หรือว่างอแงเลยค่ะ
อืม ครับ ครับไปกันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีราชากันบ้างครับนางสาวกรวรรณ เตมียสรนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีราชาครับโดยทางวิทยาลัยครับก็มีการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนทุกคนทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งในวันนี้นะครับนักเรียนที่ผ่านการตรวจก็จะมีการเข้ารายงานตัวนะครับพบกับครูที่ปรึกษาในแต่ละห้องเพื่อทำความเข้าใจนะครับในระบบการเรียนการสอนเต็มรูปแบบในวิถี New Normal ทั้งนี้นะครับตลอดระยะเวลาการเปิดเทอมก็จะมีการสุ่มตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนร้อยละสิบและตรวจให้กับบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในทุกสัปดาห์ด้วยครับ
นายตั้งอสิพงศ์ศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็ได้กล่าวถึงการเปิดเรียนการสอนในรูปแบบปกติหรือว่าออนไซต์นะคะโดยสถานศึกษาในจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบเจ็ดแห่งเปิดแบบออนไซต์สามร้อยเจ็ดสิบสี่แห่งค่ะก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกสี่ สาเหตุที่บางแห่งยังไม่เปิดเนื่องจากความไม่พร้อมของอาคารสถานที่แต่ก็คาดว่าจะสามารถเปิดได้พร้อมกันสัปดาห์หน้าค่ะยกเว้นอุดมศึกษาซึ่งยังไม่ถึงกำหนดเวลาเปิดนอกจากนี้ก็ยังได้บอกว่าได้กำชับสถานศึกษาทุกแห่งให้มีแผนเผชิญเหตุหากพบว่ามีครูหรือว่าเด็กนักเรียนติดเชื้อก็ต้องกักตัวในทันทีค่ะ
ไปดูบรรยากาศการเปิดภาคเรียนออนไซต์นะครับอย่างเต็มรูปแบบที่บริเวณโรงเรียนอนุบาลชัยนาทบรรดาผู้ปกครองนะครับก็มาส่งบุตรหลานกันอย่างคึกคักนะครับและทางโรงเรียนนะครับได้จัดให้มีครูบุคลากรทางการศึกษาตั้งจุดคัดกรองก่อนที่นักเรียนจะเดินทางเข้ามาในห้องเรียนโดยนักเรียนทุกคนนะครับที่จะเข้ามาในห้องเรียนก็จะต้องผ่านการตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เดินย่ำผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบรรยากาศในการเปิดการเรียนการสอนภาคเรียนที่หนึ่งนะคะซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนรวมถึงมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนในการที่จะให้นักเรียนมาเรียนได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขในการเรียนร่วมกันกับเพื่อนณโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงซึ่งอยู่ที่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดนะครับนายชำนาญวิเตระผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดลงพื้นที่เยี่ยมประเมินสถานศึกษานะครับในการเปิดภาคการศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบห้าในระบบออนไซต์นะครับรวมสามแห่งประกอบไปด้วยสถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนตราดตะการคูณสถานศึกษาสังกัดเทศบาลที่โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาและสถานศึกษาเอกชนที่โรงเรียนสุนันทาวิทยาโดยมีศึกษาธิการจังหวัดตราดตลอดจนคณะครูผู้บริหารและอาจารย์ทั้งสามแห่งนะครับร่วมให้ข้อมูลและปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษา
ต่อกันที่นครปฐมค่ะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยศึกษาธิการจังหวัดผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินสถานศึกษาที่เปิดภาคการศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งในระบบออนไซต์วันแรกโดยที่โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยอำเภอเมืองนครปฐมนักเรียนที่มาเรียนต้องผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะและต้องสวมหน้ากากอนามัยเข้าโรงเรียนทุกคนค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนายวิรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการเปิดเทอมวันแรกจุดแรกที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาโดยมีดรสุธาทิพย์ชัยรัตนะผู้อำนวยการโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาให้การต้อนรับและนำตรวจเยี่ยมความพร้อมในจุดต่างๆของโรงเรียนซึ่งทางโรงเรียนนะครับได้มีการคัดกรองตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนและหากนักเรียนคนใดนะครับยังไม่ได้รับการตรวจ เอ ที เค ก็จะมีเจ้าหน้าที่คัดแยกนักเรียนก่อนเข้าเรียนนะครับให้มาตรวจเพิ่มเติมเพื่อความมั่นใจโดยทางโรงเรียนนะครับบอกว่าได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ